มาสอน
ที่บ้านของคุณหมอ
ปั๊มคุกกี้รันเวอร์ชัน น่าจะ 3.04 นะครับ ก็โค้ดเดิมครับ 1015-503 ครับ
วันนี้คุณหน้าเหมือนพี่ชายคุณมากเลยนะคะ
โค้ดนี้จะหาตัว
จำหน้าของเขาได้บ้างหรือยังคะ
06C ง่ายนะครับ นี่ครับ ก็ใส่เหมือนเดิมครับ
ที่จำไม่ได้
4251 ครับ
เพราะอะไรคะ
ก็ ทีนี้ก็
เพราะความทรงจำหายไป
4252 ครับ พูดไม่ชัดขอโทษด้วยนะครับ
หรือเพราะมันไม่เคยมีตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
4252 ให้แก้โค้ด 58C กับ E10 นะครับเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่าง
ฉันเข้าใจคุณค่ะ คุณประสบอุบัติเหตุ
ส่วนใครที่ติดตามผมนะครับ ให้แอดไลน์มานะครับ
ก็เลยต้องไปตามทางที่คุณบอกให้ไป
ID rlevta นะครับ เดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้
แต่ก็ยังดีนะ
ด้านล่างคลิปเหมือนเดิมครับ
ที่คุณรู้ว่ากำลังทำอะไร
พอดีจะจัดกิจกรรม
เพื่ออะไร
ให้กับคนที่ติดตามผมนะครับ
ฉันไม่รู้ว่ากำลังทำอะไรอยู่ ฉันเป็นคนตาบอดหนทางในความ
ขอโทษด้วยนะครับ
มองไม่เห็น
ก็เหมือนเดิมครับ 4250 ครับ
แยกแยะไม่ออก
อาจจะแหลกนะครับ ไม่ใช่แหลกนิดๆนะครับแหลกมากครับ
แต่ตอนนี้ฉันรู้ว่าเขาใคร
เปลี่ยนโค้ดยังยากเลยครับ
ฉันก็รู้ว่าคนที่ทำให้ฉันหลงทาง
ส่วนเรื่องกิจกรรมนะครับ
เขาไม่ได้รู้
ก็
อย่างนั้น
หน้าผมก็จะลงคลิปนี้พรุ่งนี้นะครับ ก็ถ้าใครเข้ามาดูก็สามารถแอดไลน์เข้ามาได้นะครับ
ยุติธรรมดี
แต่ให้ เอาชื่อที่ ติดตามผม
พี่ชาย
Gmail อะครับ มาส่งให้ผมด้วยว่าติดตามผม ถ้าติดตามผมจริงนะครับ ผมจะแจก แต่จะแจกเป็นรายบุคคลนะครับ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีตังค์ครับ ส่วนเรื่องที่จะแจกอะไรก็เดี๋ยวว่ากันใหม่นะครับ ขอโทษทีนะครับ ส่วนเรื่องคลิปนี้ก็จะลงพรุ่งนี้นะครับ พอดีเพิ่งอัพมาครับ วันนี้ก็วันที่ 9 นะครับ อะไรออย ออย ออย เดี๋ยวพี่โอนให้ พี่ทำคลิปอยู่ตอนนี้ เดี๋ยวแค่นี้ก่อน เดี๋ยวพี่โอนให้ ฮะ ก็มีบริการรับปั๊มคุกกี้รันนะครับ ถ้าใครจะปั๊มก็ add ไลน์มา สอนก็สอนฟรีนะครับ ไม่มีคิดตังค์ครับ ทั้งรับปั๊มแล้วก็ รับสอนครับ ใครที่อยากปั๊ม เองก็ผมก็สอนครับ ส่วนใครที่ เครื่องทำไม่ได้เครื่องมีปัญหาก็ สามารถมาใช้บริการผมได้ครับ เงินโอน 50 บาทก็ 2 ล้านครับ
พัดเองนะคะ
100 ก็ 3 ล้านครับ
พัดสบายดีจ้ะแม่
เอ้ยไม่ใช่ครับ 50 ล้าน 5
ให้พัดเล่าเลยนะคะ
ขอโทษนะครับ เครื่องช้าครับ เข้ายังไม่ได้ครับ
ยาวมาก
ส่วน 100 ก็ 3 ล้าน ส่วนบัตรก็
พัดจะโทรมาบอกให้แม่สบายใจเฉยๆว่า
1 ล้านกับ 2 ล้านนะครับ
พัดไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับคดีทุจริตพวกนั้นแล้วแม่
อาจจะแหลกนะครับ เครื่องนี้ก็นานแล้วครับ
มันจะ
แนะนำนะครับ ใครที่รวยๆอยากซื้อใหม่ก็
จบ จริงๆแล้วค่ะ
Samsung Galaxy Core ครับ รุ่นแรกนะครับ รูทง่ายครั้งเดียวจบครับ
แม่นะ พัดคิดถึงแม่
ก็ขอบคุณสำหรับคนที่ติดตามด้วยนะครับ
คิดถึงบ้านของเรามาก
ก็มีน้อยคลิปนะครับที่คนจะดูเยอะ ส่วนจะแจกอะไรเดี๋ยวก็ คุยกันในแชทครับ เดี๋ยวจะเปิดกลุ่มใหม่ให้ครับ
หมอนนท์เหรอคะ พัดไม่ทราบอะค่ะ
ก็ขอบคุณที่
เขาอาจจะอยากกลับไปด้วยเหมือนกัน
รับชมนะครับขอบคุณที่ติดตาม ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ
แต่ก็ไม่รู้ว่า
ขอบคุณครับ
เขาจะมีโอกาสหรือเปล่า